ดูพี่น้องอันนี้ก็คือผลแค่สามหลังพี่น้อง อู้อู้เหลืออยู่เหลือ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 โอ้โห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  เหลืออยู่พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม บริเวณโดยรอบเด้อพี่น้อง แดดกำลังออกครับผม ครับผมพี่น้องสายแล้ววันนี้กราบสวัสดีครับวันนี้ก็จะมายามที่ดักกุ้งดักกับปลาบูเมื่อกี้พยายามกุ้งมา สองสองวันสองคืนแล้วครับ ไม่รู้ว่ามันจะออกหมดหรือยังออกแต่เมื่อวานหรือยังเดี๋ยวมาดูกันพี่น้องใส่ไว้สามหลังครับผม มาพี่น้องไม่ใช่มันออกหมดแล้วบ่ ใส่ไว้ไหนเนี่ย ออกหมดแล้วบ่ ชวดไหม อู้อู้เหลืออยู่เหลือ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 โอ้โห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  เหลืออยู่พี่น้อง น้ำเดือดน้ำเดือดน้ำเดือด น้ำเดือดปวดพลาด ปลาบูโอ้โห สุดจัดอีกแล้วพี่น้อง อือ หักแน่ ปลดล็อกก่อน โอ้ หลังแรกนะครับ วางอีกแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้โห โอ้โห เข้าอะไรเยอะขนาดนี้ โอ้กี่ตัวครับเนี่ยสองวัน อู้ตัวใหญ่ใหญ่ หนึ่งสอง สี่หกแปดเก้าตัวนี่สามตัวน้อยๆโอ้ ใหญ่ๆแบบนี้ใครแน่เนี่ย หลังแรกครับสุดจัดอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห หมานๆครับผม คุ้มเลยนะครับ ปลาบูครับผมสองคืนสองวันโอเคครับผมไปดูอีกหลังหนึ่งครับ มาตรงนี้พี่น้องห่างกันไม่กี่เมตรนะครับผม ใกล้ๆกันกับหลังแรกนะครับ ดูซิมันจะเข้าไหมหลังนี้ สวดไหม นิ่ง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  ไม่นิ่งเว้ย อ้วมโอ้โห โอ้โห อ้วนอ้วนโอ้โห สุดจัด โอ้โห เอา ย้อนแสง อือหือกี่ตัว โอ้โห เหมือนกระเดิมพี่น้อง โคตรเยอะครับ นี่น่าจะสู้หลังแรกไม่ได้ครับ อยู่ใกล้ๆกันเองห่างกันแค่ไม่ถึงสามเมตรครับ อือหือ หมานจัด หลังที่สอง โอ้โห ดูครับ มันหมานอีกแล้ว เดี๋ยวจะเลือกตัวใหญ่ตัวเล็กเราก็ปล่อยครับผม เดี๋ยวไปดูรังสุดท้ายกันครับผม ถือว่าหมานแล้วครับผม คุ้มละ เกินคุ้มจริงๆพี่น้อง อืมอย่างวะ ปลาวิ่งออกเลยพี่น้อง มีปลาตรงนี้นะครับผม ดูจะมีปลาเข้านี้ไหม มีปลาวิ่งออกไปหรือว่าปลาเลย ไม่เห็นชนเลย ไอ้เฮ้ยโอ้ย ไม่ใครบอกว่าไม่ชน โอ้ยจะมาอีกเลย จะมาเข้านี้เหรือ โอ้โห โอ้โห ปลาอะไรกินปลาตะเพียน ตะเพียนเข้า บูเข้า โอ้โห ตะเพียนตัวเบลอเลย นี่ หมานอีกแล้วพี่น้อง สองคืนสองวัน มันเป็นแบบนี้นี่เอง โอ้โห เมื่อวานก็ได้ปลาตะเพียนวันนี้ก็ได้ปลาตะเพียนเว้ย ไอ้พวกนี้เข้ามากินกุ้งอยู่แล้วครับ ตะเพียนก็กินนะครับผม เขาไม่ได้มากินหัวอาหารเด้อพี่น้อง โอ้ สุดจัดพี่น้อง หมาน แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ อันนี้ตัวเล็ก เดี๋ยวไปแยกออกที่บ้านครับผม ตะเพียน โอเคครับผม มันหมานครับ มาแล้วพี่น้องสามหลัง หลังแรก หนึ่ง สอง สาม โอ้โห สุดจัดครับผม หมานจริงๆพี่น้อง แค่สามหลังพี่น้อง จูบปลานะครับผม เหลือเฟือเลยครับ หมานๆครับผม ดูพี่น้อง อันนี้ก็คือผลงานที่เราใส่รอบมาสามหลังนะพี่น้อง ก็คือปลารวมทั้งหมด เยอะมากครับผม ปลาบู่ โอ้โห ตัวใหญ่ๆครับผม เดี๋ยวตัวเล็กเราก็จะคัดออกเอาไปปล่อยครับ ไม่เอานะครับ เอามาให้ดูก่อนพี่น้องนะ ตัวเล็กไปปล่อยเหมือนเดิมครับผม ก็เอามาแต่ตัวใหญ่ๆครับ มันหมานครับผม ผลงาน สุดจริงครับผม